โอมทุกคนแจ้อยู่กับปันปัน
สวัสดีค่ะ
ต่างมาก อย่าถึงขั้นต้องสวัสดีถือว่ามาเยี่ยมบ้านแจ้นี่ออฟฟิศแจ้เอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เป็นไงคะออฟฟิศแจ้
love น่ารักชอบสีมัสตาร์ดอยู่แล้ว
นี่เฟรมเขาเลือกเองแล้วก็เย็บเองนะคะ
ค่ะ เอาเย็บเองด้วยเก่งมาก
เป็นออฟฟิศ DIY มาก อ่ะวันนี้ไหนๆปันปันมาทั้งที
ครับผม
คืออันนี้คือแจ้อยากรู้ส่วนตัวเลย
ค่ะ ค่ะ
ว่าปันปันเป็นคนที่ spiritual ไหม
มาก <laughs> ทันทีทันใดเลยแบบชัดเจนมากหลังจากนี้ก็ไปต่อค่ะ
เต็มแขน จริงป้างานมูงานแต่งเหรอ
รู้ได้ไงอะอยากรู้
งานมูงานแต่งเหรอ
ทำไมรู้ได้ไงถึงถามเห็นหรือว่ายังไง
feel
จะเต็มอยู่แล้วเนี่ย
feel
ปันเชื่อเรื่องอย่างมาก
คือเวลาปันเดินเข้ามา หรือว่าตั้งแต่เห็นปันปันให้สัมภาษณ์หรือในรายการเรามีความรู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้มาเป็นคน มาเป็นองค์
อืม อืมไม่ได้มาคนเดียวด้วย
ใช่
ใช่ไหม
เรารู้สึกว่า มี force มากับปันป
มีด้วยปันจะมีคนตามอยู่
ัน พูดจริง
จริง
ยังไงเล่า
ธรรมดาคนเดียวแต่ก็ไม่รู้
ใช่ไหม
<laughs> มีค่ะคือแม่ปันเขาเป็นคนมี
เออ
sixth sense หนามาก
อ่ะฮะ
หนามากแล้วแม่ปันน่ากลัวมากไม่เมื่อวานนางเพิ่งคุยกันเอง
ใส่หินใส่อะไรปะ
แม่ แม่ปันสวดมนต์วันละ2 ชั่วโมง
อือหือ
แล้วเขาเป็นคนที่แบบตัวแบบโหดอะโหดเรื่องการเรื่องศาสนามากเพราะฉะนั้นเขาจะแบบ
ตัวจริง อืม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  อืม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 
รู้ว่าผีตัวไหนมาผีชื่ออะไรวิญญาณคนนี้เป็นอะไรอันนี้ขั้นอะไรอะไรอย่างเงี้ยชัดมากน่ากลัวมาก
เออเออเออคือชัดมาก อืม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 
น่ากลัว
เออ แล้วแม่ก็ firm แล้วว่าปันมี
ปันได้มาจากแม่นิดหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ได้มาแต่ปันจะไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างปันจะรู้เป็นเงา
อืม
ปันจะเห็นรู้สึกได้อ๋อตรงนี้มีนะ
อ่ะฮะ อ่า
ห้องนี้ไม่อยู่ดีกว่า
เออเออเออ
มีอะไรบางอย่างแต่แม่จะแบบชัดเจน
อ่าอ่าอ่า ชื่อนี
HD อะไรอย่างนี้เลยคุณแม่นี่คือ
้
IMAX มาเลยคุณแม่เขาจะแบบจับสั่นอะไรอย่างนี้เลยคุณแม่น่ากลัวคุณแม่คือชัดเจนมากรู้ชื่อเลยอะ
เออ ใช่ แต่เราว่าปันปันมี force ที่แบบ
ค่ะ
มาแบบประทับเลยนะ หมายถึงว่าเป็น force ที่เราไม่รู้ว่าเราเป็นคนมี sense หรือไม่มี sense
อยู่ต้องมีถึงอยู่จะถึงจะรู้สึกได้
แต่เราแค่รู้สึกเฉย
ถ้าอยู่รู้สึกก็แสดงว่าอยู่ก็มีเหมือนกันค่ะ
ๆ ไม
เป็นถึงดีกรีหนึ่งใช่จริงๆไม่รู้ว่าเยอะหรือไม่เยอะแต่มันเหมือนกับเป็นเลเวลไง
่ แค่รู้สึกเฉยๆเออ เออเออเออ
ก็แล้วแต่
แล้วเวลาที่แสดงปอนเคยคุยกับแอนมิตรชัย
ค่ะ ค่ะ
แอนมิตรชัย
พี่แอนค่ะ
เออ เป็นอีกคนหนึ่งที่ ปอนรู้สึกว่า มีบางอย่างมาประทับเขา
คนนั้นเขามีอะไรคุ้มครองแน่นอนอยู่แล้วแน่นอน
ถูกไหม แล้วเวลาที่เขา perform อะ
องค์ลง
larger than life
for sure
มันมีความที่แบบ คือเขาเป็นส่วนหนึ่งของวงการบันเทิงไทย แต่ปอนรู้สึกว่าเขาไม่ใช่ส่วนหนึ่งของวงการบันเทิงไทย
ยังไงคะ
เขามีความเป็นแบบสากล มีความเป็นโลก
อืม
มีความที่แบบเหมือนอยู่แต่ไม่อยู่ ซึ่งปอนพูดกับเขาต่อหน้าเลยเขาบอกนี่
ค่ะ
get มากที่คุณปอนเพิ่งพูดนี่คือมันใช่
อินเตอร์ ใช่ ใช่
เหมือนไม่เกี่ยวกับใครเลยที่นี่แต่ก็อยู่นี่นะแต่เหมือนไม่เกี่ยวด้วยความที่ความองค์ของนาง
อืมอืม อืมอืม
ปอนก็ถามนางเว้ย
ใช่ ใช่
นางก็มีเหมือนกันพูดเลยตั้งแต่เด็ก
อืม ค่ะ
ว่าอยู่ๆก็มีคนเอา พระอิศวร
อืม
หรืออะไรเงี้ยลูกมาตั้งไว้บนหัวเตียงนอนของนางหัวที่นอนที่วัดสมัยก่อนนางเป็นลิเกเนาะแล้วนางก็นอนวัดอะไรเงี้ยตอนเด็กๆอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ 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 อืม
แล้วตั้งแต่นั้นมานางก็เหมือนค่อยๆ revolve เริ่มไม่กินเนื้อเริ่มอะไรไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วนางเชื่อมากๆแล้วปองก็เลยถามเรื่อง
อืม
calling
ค่ะ
ว่า คุณรู้สึกว่า force นี้อยู่กับคุณไหมแล้วมาเพื่ออะไร นางก็พูดเลยว่า
อืม
เป็นสื่อเราแค่เป็นสื่อให้ message แห่งความรักผ่านออกไป
ใช่ อา
แล้วปัน่ปันรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่า
คล้ายๆกัน
อืม
เราเหมือนกับเราเป็น vessel อะเนาะคะเราเป็น
อืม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 
อย่างหนึ่งที่force บางอย่างเขาใช้เพื่อแสดงออกไป
รู้สึกแบบนั้นใช่ไหม
เป็นแต่ของปันปันรู้สึกว่าสำหรับบางคนอ่ะเขาสื่อ
ว้าว
สิ่งที่เทพเขาต้องการให้สื่อ
อ่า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 
เวลาแสดงถูกต้องไหมแต่ของปันอ่ะปันโชคดีอย่างหนึ่งคือปันใช้พลังส่วนนี้อ่ะแต่ออกมาแล้วแสดงอะไรก็ได้ที่เราอยากจะแสดง
อ่าอ่า อ่าฮะแต่ว่า
เรายังมี control
at the same time คนที่รับเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกถึงความรัก
อ่าถูกต้อง
เออมันแปลกนะ
ถูกต้องค่ะ
คุณจะแสดงอะไรก็ได้แต่ I feel the love
อืม เย้ดีค่ะ
เออมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะอ่ะเปิดมาก็ลึกเลยว่ะ
<laughs> ค่ะ เปิดมาก็สปิริตเลย
spiritual ต่างๆแล้วถามว่าปันปันโตมา
<laughs> จริงๆค่ะ
คือคนจะเห็นปันปันว่าเฮ้ยดูเป็นคน strong มาก
อืม อืม
แล้วคือ strong นี้มาตั้งแต่เด็กไหม
ก็คือตอนเด็กๆปันโดนแกล้งมาเยอะเพราะฉะนั้น
อืม
ปันก็จะโดนบูลลี่มาเยอะเพราะว่าตอนเด็กๆอ้วน
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า
นี่คือพ่อแม่จ่ายเงินแสนนะให้เรียนเนี่ยก็ยัง้โดนนะ
โอ ก็โดนโรงเรียนอินเตอร์ด้วยตลกมาล่ะแต่เห็นไหมบูลลี่มันมีทุกที่
เออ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  ทุกที่
ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนไทยโรงเรียนอินเตอร์โรงเรียนมีทุกอย่าง
อืม
แล้วปันก็เลยรู้สึกว่า โตมาเนี่ยชีวิตมันจะแบบเศร้าไม่ได้เศร้าเรื่องว่าแบบครอบครัวหรืออย่างเงี้ยแต่มันเศร้าเรื่องเพราะโดนแกล้งเยอะใช่ค่ะเติบโตมันก็เลย
อืมอืม คือ เราโตมาจากครอบครัวที่อบอุ่นเราพูดอย่างนี้ได้เลยไหม
ค่อนข้างค่อนข้างใช่แต่ว่าพอไปถึงโรงเรียนปุ๊บเนี่ยไม่อยากไปเรียน
เออ อืม
รู้สึกว่าแบบมันไม่สนุกกับการเรียนเพราะว่าโดนแกล้ง
เออ
ใช่ค่ะ
เราเห็นคนที่โดนแกล้งมาจากโรงเรียนแต่ไม่ใช่ทุกคนที่พัฒนาจนกลายมาเป็นคนที่แข็งแรงได้
ค่ะ อืมค่ะคือปันโชคดีอย่างหนึ่งคือปันมีศิลปะอยู่ในชีวิต
อืมฮึ
ก็เลยเอาศิลปะเนี่ยระบาย
อ่า
ในการแสดงในการวาดรูปในการอะไรอย่างนี้
ก็คือตอนตั้งแต่เด็กมาก็คือระบายผ่านศิลปะหมดเลย
ถูกต้อง
ทำสาขาแขนงไหนบ้างคะศิลปะ
ศิลปะปันวาดรูปปันทำรูปปั้นปันคือจับอะไรก็คือทำหมดค่ะอย่างมีครั้งหนึ่งตอนที่เลิกกับแฟนเนี่ย
อืมอืมอืม
เลิกกับแฟนคนแรกมั้ง
อืมอืม
ปันวาดรูปไม่หยุดอ่ะ18 ชั่วโมง
จริง
ไม่หยุดเลยคุณคือเป็นนักเรียนโปรดของอาจารย์คนนั้นไปเลยว่าไอ้แบบอาจารย์คือแบบถามรูปว่าคนเนี้ย
เออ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 
คือเขาเห็นรูปปันวาดเสร็จปุ๊บเขาถามเธอวาดกี่ชั่วโมงปันบอกว่า 18 ชั่วโมงไม่หยุดเขาบอกว่าฉันดูออก
เออเออ อืม อืม เออ
เขาดูออกเพราะว่าคนอื่นทำการบ้านก็แบบ3
เออ
ชั่วโมงอย่างเงี้ยแล้วเราเลิกกับแฟนเราก็ร้องไห้แล้วก็วาดไปวาดไปวาดไปแบบไม่หยุดเหมือนกับเป็นคนโรคจิตเลยอะ
อ่าอ่าอ่า เออเออเออ
เอาหัวใจแล้วก็เอาแบบความรู้สึกของตัวเองทั้งหมดลงไปบนกระดาษอะค่ะ
ว้าว
อืม
เฮ้ยจริงๆมันก็เป็น output ที่ healthy มาก
มันเป็น output
คือคนส่วนใหญ่ ไม่รู้จักวิธีการจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง
ถูกต้อง
ก็จะอยู่กับตัวเองก็จะทำอะไรที่มัน
ทำลายตัวเอง
ทำร้ายตัวเองสร้าง wall สร้างอะไรแต่อันเนี้ยเหมือน18ชั่วโมงตรงนั้นนะมันคือการแบบ
เอามันออก
เอาออกมาเออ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 
เอามันออกแล้วจัดการกับมันแล้วหลังจากนั้นมันก็หายแล้วมันก็โอเคเหมือนกับตะโกนออกมาแล้วรู้สึกดีขึ้นนะคะ
เออ แล้วที่สำคัญคือได้งาน
หรือบางคนไปคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยในที่สุดได้คะแนนดีด้วยโอ้
ใช่ไหม
เอามาใช้เป็นงาน
เฮ้ยมันก็น่าแปลกเหมือนกันว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุด
ครับ
ล่าสุดพิงค์ไปคุยกับแอลเลนในรายการของแอลเลนแล้วพิงค์บอกว่า
ครับ ครับ
happiness is useless คือ as an artist
จริง so true so true happiness is useless for artists
ใช่ไหม
ดูเพลงเพราะๆส่วนมากสิส่วนมากมันจะมาจากความเศร้า
เออ
จริงๆอย่างอเดลก็เคยพูดกันบอกอเดลบอกว่าแบบ now I'm happy what the hell I'm gonna do <laughs>
ใช่พิงค์พูดเหมือนกันเลยเพราะว่านางถูกถามเรื่องการเลิกกับสามีอะไรต่างๆอะนางก็แบบ
ค่ะ อืม
great
จริง
เอ อ
you need to use angst for art
angst for art
ใช่ไม่งั้นมันไม่มี feel
เออเอ้ยมันก็ทำให้เห็นว่าที่เราเห็นว่า
<laughs>
strong เนี่ย
ค่ะ
ก็มีเบื้องหลังเนี่ยก็ผ่านมาเยอะ
ค่ะ
เมื่อกี้เราพูดกันว่ามันเหมือนแบบมัสโซ่ได้ถูกออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลาในเรื่องการดีลกับบูลลี่กับต่างๆแต่ผ่านมาได้ด้วย
จริง จริงค่ะ
art
ค่ะ
ด้วยการรู้จักปนว่านี่คือการรู้จักจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง
ถูกต้องแล้วรู้จักตัวเองขึ้น
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผ่าน art
จากศิลปะทุกคนควรจะมี outlet อย่างหนึ่งในชีวิต
ถูกไหม
ไม่ว่าจะเป็นกีฬาหรือว่าเป็นแบบศิลปะหรือเป็นแบบเพื่อนคนนั้นแต่เพื่อนบางครั้งก็มันก็มี limit เหมือนกันเพราะว่าเพื่อนทุกคนมันก็ฟังตลอดไม่ได้อยู่แล้วมันก็มีความรำคาญอยู่ดอกพูด10เรื่อง
เออ ถูก ถูก เออ
ซ้ำแล้วซ้ำอีก
ชีวิตฉันก็มีปานเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอืมอืม
โอ้ ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็ต้องมีอะไรที่จะต้องดีลกับอารมณ์
เหมือนเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวอะไกลๆนะ
ทางใจด้วยถูกต้องค่ะ
เออแล้วสำหรับปันเวลาที่มีปัญหาแล้วก็
<laughs> ครับ อืม
ไม่มีทางออกถ้าไม่ใช่ art ไปไหนแล้วเพลงที่โปรดปราน
ไม่มีอย่างหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วแต่วันแล้วก็เพลงมันจัดการอารมณ์ได้
อ่าฮะ
เราไปอยู่ในเพลง แล้วมันทำให้เราดีลกับอารมณ์ได้
เออ
เหมือนกับเวลาเราอกหักเราก็จะฟังเพลงเศร้าหรือเราถ้าเราฟังเพลงเศร้าเราก็จะเศร้าขึ้นถูกต้องไหมคะแต่ถ้าเกิดเราฟังเพลงที่แบบ
อืมอืม อ่าฮะ
happy เราก็จะรู้สึกดีขึ้นเพราะฉะนั้นมันแล้วแต่อารมณ์ว่าตอนนั้นเรารู้สึกเศร้าอยากจะเศร้าให้มันสุดเลยไหมแล้วค่อยขึ้นหรือว่าอยากจะขึ้นตอนนี้เลยแล้วก็หาเพลงเลือกเอา
อืม เออ เออ อ่า เอาเลือกเอาจัดการกับอารมณ์ด้วยเพลง
ถูกต้อง ด้วยเพลงสำคัญมาก
ถ้าสมมติว่า ล่าสุดมีกรณีการบูลลี่เกิดขึ้นหลังจาก
ค่ะ
episode หนึ่งอะ
ค่ะ
ถ้าเป็น feel นั้น
อืม
เลือกเพลงอะไร
เกือบทุก feel อ่ะไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรเพลงเนี้ยปันเลือกได้ตลอดก็คือ Last Dance Donna Summer
อ่าฮะ
เศร้าก็ฟังได้ happy ก็ฟังได้มันเหมือนกับไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น
เออ ครอบจักรวาลมาก
มันจะ มัน ครอบจักรวาลมากเต้นกันเถอะจบแล้วไม่มีอะไรบ้างไม่มีอะไรเลย
อืม เนาะ
มันมีความรู้สึกอารมณ์ไหมครับแบบเราเศร้าอยู่หรือว่าอ่ะเราไปเที่ยวกับเพื่อน
อืม
อีกเพลงหนึ่งเดี๋ยวต้องกลับบ้านแล้ว
อืม
แต่ว่าเอาไอ้ความรู้สึกเนี้ยมาครอบชีวิต
อ่าฮะ
ว่าแบบ
นี่คือเพลงสุดท้ายเหรอ
นี่คือเพลงสุดท้ายแล้วนะทำให้มันดีที่สุด เรามา enjoy ให้มากที่สุดเถอะ
เออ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 
มันก็คือ last dance อะมันครอบทุกอย่างอ่ะ
เออ เออเออเออเอ้ยคล้ายๆกับรูพอลเคยพูดแล้วนางพูดว่าโลกเนี้ยมันเป็น illusion
It's all an illusion.
ใช่ไหมเราก็เหมือนแบบก็คือ dance อะคือ life is like dancing
I remember that interview. I love that interview.
เออใช่ไหมใช่ไหมเออ I love Oprah
สนุกมากอันนั้นอะใช่ค่ะ
ใช่ไหม แล้วเราปันเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูดมากแค่ไหน
เห็นด้วยเกือบ100%เลยวันนั้นสิ่งที่รูพอพูดบอกว่า "What do you believe in?"
อืม อืม
I believe in everything.
อืมอืม
I am everything and nothing.
right อืมใช่
ค่ะ
ใช่แล้วปอนชอบมาก
ชอบมากปะนั่งฟังเวลาแต่งหญิงอะ interview นั้นฟังซ้ำแล้วซ้ำอีกเลย
ใช่ไหม
มันถูกต้องกับทุกอย่างเลย
เออ
ยังไงเดี๋ยวโลกก็ระเบิดอยู่แล้ว ทั้ง
everything and nothing อ่ะ
everything will not be here, everything and nothing สิ่งที่เราอยู่ตอนนี้เรามีความสุขได้ก็จริงแต่ว่ามันไม่แน่นอน เดี๋ยวมันก็จบอยู่แล้ว โลกมันก็ต้องระเบิดพระอาทิตย์มันก็จะต้อง มันไม่สามารถฉายได้ตลอด ทุกอย่างที่เรามีตอนนี้เดี๋ยวก็หายไป
คือปอนว่ามันเป็นคำที่แบบ มันเป็นคำที่ลึกมากเลย everything and nothing
ค่ะ and nothing มันมีความเศร้าแล้วมันมีความสุขด้วย
ถูก
มันลึกมาก
มันลึกอ่ะมันต้องฟังหลายรอบ
มันลึกจริง
มันต้องคิดนานๆ มันต้องจิบชา มันต้องสำหรับปอนนะ
ๆใช่ค่ะ เห็นด้วย
มันต้องแบบ everything and nothing I believe in everything and nothing
And nothing and nothing จริงๆ มันแบบมันเออ
เออ
มากค่ะ
มันแบบขอเวลานิดนึงได้ไหมอย่างเงี้ยนะ
จริงๆมันแปลว่าอะไรอะไรอย่างนี้
ถ้าเขาพูดต่อหน้าปอนตอนนั้นแล้วปอนเป็นโอปราคือปอนแบบ
ครับ เหวอเลยแบบอ๋อ
ขอครึ่งชั่วโมงได้ไหม ตรงเนี้ยขอขยี้ได้ไหม
<laughs> 29 นาที
เออ แต่ว่าปอนว่าคนพอฟังแล้วเนี่ยก็แปลต่างกันออกไป
<laughs> ครับ อืม
คือทุกคนมี interpretation ของแต่ละอย่างไม่เหมือนกันเนาะ
ครับผม
based on ว่าเราผ่านอะไรมาแต่สำหรับปันแล้วประโยคนั้น
ครับ
I believe in everything and nothing สำหรับปันนี่มันคืออะไร
I believe in everything and nothing ก็คือ ฉันเชื่อในการที่ฉันอยู่ตอนนี้ ฉันเชื่อในสิ่งที่ฉันทำ ฉันเชื่อในว่าฉันเป็นใคร
อือหือ
แต่ว่าเวลา I believe in nothing ก็คือมันก็มีความปลงอยู่ว่าทุกอย่างมันไม่แน่นอน
อ่า อืม
พุทธศาสนา
อืมอืมอืม
ว่าแบบ เราทำสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็ใช้สติ แล้วก็หายใจเข้าหายใจออก
อืม
นั่นแหละ I believe in everything and nothing ครอบแล้ว
I like that
ครอบแล้ว
ดีดีถ้ามันมีความปลงอยู่ในนั้นเราก็รู้สึกแบบนั้น
เนาะ มันมีความปลง
เออ แล้วแบบคนคนหนึ่งต้องผ่านอะไรมาบ้างวะถึงจะไปสู่ conclusion นั้นนึกออกปะที่พูดว่า
ถึงขนาดนั้น
I believe in everything and nothing ปอนว่ามันเป็นอะไรที่แบบพีคมากประโยคนั้น
พีคค่ะ พีคมาก
เออ แล้วแบบโอปราเจอกับ
ๆรูพอลอ่ะ
รูพอล แม่จะแม่พู
ที่สุดแล้วอ่ะ
ดเออ in a way that's what's happening right now
Thank you, very honored ค่ะ
เออ love มาก แล้วถ้าถามว่าปันปันมี plan สำหรับตัวเองมา คือวันเนี้ยเป็นปันปันที่เรารู้จัก แต่เรามีภาพมาว่าอีก5 ปี
ครับ
เราอยากเห็นอะไร
ปันอยากเห็นอะไรเหรอ ก็อยากเห็นวงการ drag ของเมืองไทยถูก accept โดยต่างชาติมากกว่านี้ว่า
อือหือ
drag queen เมืองไทยเก่งว่ะ
อืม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 เพราะตอนนี้เขาจะเข้าใจแต่นางงามเนาะ
อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ ใช่ค่ะ อยากให้มันใหญ่ขึ้นและ
เออ
mass ขึ้นกว่านี้
รู้ไหมเหมือนกับปอนเลยเพราะว่าปีที่แล้วปอนทำคล้ายๆเดี่ยวอะ
อืม ค่ะ
แล้วปอนก็มีความรู้สึกว่าการ stand up ของคนไทยอยากจะให้มันแพร่หลายมากกว่านี้
อืมถูกต้อง
เออเพราะปอนมีความรู้สึกว่ามันแบบก็มีเฮียโนตอุดมอยู่คนเดียวใช่ปะแล้วคนอื่นๆก็แบบใครก็ไม่รู้แล้วก็ไม่มีคนที่คิดจะทำแบบจริงจัง
อืมถูกต้องอืม อืมอืม ควรนะ
ใช่ไหม
จริงๆ comedy เป็นอะไรที่ขำมากแล้วแบบทำไมคนพูดถึง
เออคล้ายๆกับ drag อะ จริง
comedy ต้องพูดถึงพี่โน้ตคนเดียวล่ะ
ถูก
เมืองไทยคนตลกตั้งเยอะตั้งแยะป่ะ
เราอยากเห็นเราอยากเห็นถ้าเราทำครั้งหน้าเราจะ
อืมเห็นด้วย agree
invite ปันปัน
มาแน่นอนค่ะ front seat แน่นอนอยากไป
<laughs> front seat เออดังนั้นก็คือปันก็อยากเห็น
จริงๆมันดี
drag แบบกระจาย
ทั่วโลกและ travel ด้วย
เออ เออแล้วเพราะทุกวันนี้อ่ะ
เป็น connection ไปมา
ชีวิตของปันปันก็คือแบบนั้นมา
อยากให้ชีวิตของปันเป็นแบบอย่างนั้นสำหรับคนอื่นด้วย
อืม
เหมือนกับปันไปกับเด็กๆ หรือปันไปกับคนอื่น
เหมือนกลุยทางนะเอาจริง pave the way ให้น้องๆนะ
ใช่ เพราะเด็กๆบางคนของปันก็เริ่มแล้ว แต่ปันอยากให้มันมากกว่านี้
อ่ะ อืม
ค่ะ
นั่นคืออีก5 ปี
อีก5 ปีจริงๆปีนึงก็ได้นะ
ได้แล้วเดี๋ยวนี้แบบทุกอย่างมันเร็วไง
<laughs> ค่ะ
ความออนไลน์ความทุกอย่างมันทำให้สิ่งที่เราวาดไว้อะเราคิดว่า5
จริง
ปีใน10 ปีที่แล้วนั่นคือ
จริง
เดือนหน้าก็ได้นะ
หวังว่าค่ะ
เอ
Here's hoping
อ เออ
อืม
แล้วถ้าเรามองว่าในสภาพสังคมในปัจจุบันที่ปันปันเห็นเนี่ย
ครับ อืม
มันมีสิ่งไหนคือปันมีความรู้สึกว่าถ้าเราถามว่ามันมีอะไรที่ไม่ดีที่กังวลที่อะไรเงี้ย
อืม
ก็ตอบได้108
อืม
แต่ถ้าคนที่มองว่าโลกนี้มันช่างหนักอึ้งเขาโฟกัสในของที่ไม่ดีอะ
อืม
เราจะทำยังไงให้เขาเห็น hope ให้เขารู้สึกว่ามีหวังกับสังคมที่คนคือปันมีความรู้สึกว่าปันเนี่ยมีความสามารถพิเศษเว้ยในการที่จะมองให้เห็นสิ่งที่ดีงามอะ
ครับผม
เออแล้วบางคนมองว่าทุกวันนี้มันแบบมีแต่ปัญหาเขามองเห็นแต่ปัญหาคือทำยังไงเราถึงจะมาโฟกัสในความดีงามได้อะ
ง่ายสุดเลยนะคะ
นึกปะ คือ
ง่ายมากแล้วมันง่ายง่ายง่ายมากเลยมันเธอมีทางเลือกสองทางอะจะมีความสุขกับไม่มีความสุขอะ
อืม เออ
จะเอาแบบไหน
ใช่ปะ
มันง่ายมาก ไม่ต้องไปคิดเลยว่าแบบโอ๊ยใครทำอะไรกับฉันหรือว่าแบบฉันคือปันรู้ความรู้สึกของบางคนที่แบบทำร้ายตัวเองหรือแบบไม่ไหวแล้วเพราะรู้สึกว่ามันเจ็บปวด
เออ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  อืม คิดให้ทุกข์อ่ะ
มันใช่คือเราต้องคิดอย่างเดียวว่า
อืม
หลังจากที่เธอจัดอารมณ์ของตัวเองได้แล้วเนี่ยแล้วกลับมามองอะกูเสียเวลาไปเยอะมาก
อืมอืม
อย่าเสียเวลาต่อไปเลย
เออ
พลิก
ใช่ไหมมีคนบอกว่าความสุขกับความทุกข์อะใช้พลังงานเท่ากันเลือกเอา
คิดความรู้สึก นิดเดียวเอง
เออ
มันแค่ให้เธอเลือกเธอต้องเลือกตอนนี้ที่จะมีความสุขเลือกที่จะทำดี
เพราะรู้เออ รู้ไหมทำไมที่ถามเพราะว่า
ค่ะ
ช่วงนี้หนังสือที่เกี่ยวกับโรคซึมเศร้าขายดีมาก
ค่ะคนเป็นเยอะ
แล้วก็เป็นเยอะแล้วก็มีคนมาติดต่อ
ครับ
ให้เขียนหนังสือเป็นนี้แหละเป็น
ครับ
feel นี้แหละ
ครับ
แล้วเราก็เลยถามเขาว่าเฮ้ยทำไมมันมีแต่คนเขียนหนังสือแนวนี้
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าอ๋อก็มันสะท้อนไงว่าเมื่อคนมีปัญหาอะไรมากหนังสือประเภทนั้นก็จะขายได้มาก
อืม
เออแล้วทำไมมันเดี๋ยวนี้คือแบบอยู่ๆก็เป็นเพราะคนพูดถึงมันมากขึ้นหรือเปล่าคือสมัยก่อนก็เป็น
ปันว่าอย่างนั้นปันว่าคนเป็น
เนาะ
depression มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ว่าสมัยนี้คือคนพูดถึงมากขึ้น
อืม ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้
อาจจะเป็นเรื่องดีแล้วก็มีคนที่ไม่ได้เป็น depression ด้วยซ้ำแล้วคิดว่าตัวเองเป็น depression ด้วยซ้ำก็มีเยอะเหมือนกัน
เออเออเออ
อืม
ใช่
บางคนเศร้าก็ฉันเป็น depression แล้วไม่ใช่นะการเป็น depression นี่คือมันเป็น clinical มันเป็น clinical disorder เลยนะหรือแบบเป็นสิ่งที่ซีเรียสกว่าที่คนคิด
อืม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  เออเออเออ
คือ depression นี่คนเขาคิดว่าเศร้าแป๊บนึงไม่เศร้าคือเขาเป็นเดือนเลย
เศร้าดาวดาวเป็นเดือนเป็นปี
เป็นเดือนเลยแล้วมันมีเพื่อนที่เป็นอะไรอย่างนี้อยู่เพราะฉะนั้นปันทราบ
เออ
มันไม่ใช่เรื่องที่แบบ light อ่ะเพราะฉะนั้น
เออ
ปันไม่ชอบคนบางคนที่บอกเออฉันเป็น depression เราไม่ได้เป็นจริง
อืม
อยู่ต้องแยกแยะให้ได้ว่าการที่ you depress กับการที่ you มี depression เนี่ยไม่เหมือนกัน
คือสิ่งที่ปอนมานั่งถามนี่เพราะอะไรว่าเพราะว่าปอนมีความรู้สึกว่า คนที่บางทีมานั่งคุยกันเรื่อง depression อ่ะคือ depress ทั้งคู่นะ
ครับ อืม
แต่ปันอ่ะเป็นคนที่แบบ ไม่ depress หรอกคนอย่างนี้อ่ะก็เลยอยากรู้ความเห็นไงปอนก็เคยผ่านช่วงเวลาที่ปอน
อืม ครับ
depress มาแล้ว
เคยเป็นเหมือนกันเป็นแบบเดือนหนึ่งไม่ออกไปไหนเลยเข้าใจเข้าใจทุกคนเป็นจุดนั้นแต่พอกลับมามองแล้วถ้าเราควบคุมได้ถ้าเราควบคุมได้ความหมายคือถ้าเราไม่ได้เป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับchemical
เออ ใช่ไหม เนาะ
ที่ทำให้เราเศร้า
อ่า อืม
เราเลือกได้เราสามารถทำได้เราควรที่จะโฟกัสและเปลี่ยนความคิดเห็น
อืม
หาสิ่งดีๆหาเพื่อนดีๆทำให้เราไม่ depress
อืม
อืมอันนี้คือไม่ได้เกี่ยวกับคนที่เขาเป็น
เฮ้ยดี
condition นั้นแล้ว
เฮ้ยดีอ่ะถ้าถามว่า
อืม
success ของปันปันในจุดนี้ไม่รู้ปันปันเรียก
ค่ะ
success หรือเปล่าแต่ว่าความเป็นปันปันในจุดนี้อ่ะมันมีเขาเรียกว่า quality อะไรที่ทำให้มาถึงจุดนี้ได้
ปันไม่เคยยอมแพ้
อืม
ปันไม่เคยรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันทำผิด แล้วปันก็ คือคำว่า never give up เนี่ยคือบอกเลยว่าเวลาปันชอบอะไรปันทำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกว่ามันสำเร็จ
คือล้มลุกคลุกคลาน
ถูกต้อง
จะให้ไม่ประสบความสำเร็จก็จะอยู่กับมันต่อ
ถูกต้องค่ะ ปันไม่เคยทำ drag เพราะว่าปันรู้สึกว่าปันอยากดัง
เออเออเออ
ไม่เคยเลย ปันทำเพราะปันรัก
อ่า อืม
แล้วสิ่งหนึ่งที่พ่อปันบอกก็คือ ไม่ว่าเธอทำอะไร ถ้าเธอทำแล้วรู้สึกว่าเธอรักกับมัน
อืม
เธอได้กำไรชีวิตแล้วนะ แล้วเงินมันจะมาทีหลัง
yes
พ่อเขาบอกงั้น
อืม
ปันก็เลยแบบโอเคฉันทำไปเพราะว่าฉันรู้สึกว่าฉันมีความสุขกับมันเนี่ยได้ครึ่งทางละ แล้วเงินมันก็จะมาทีหลัง
เออ
แล้วพ่อก็พูดถูกจริง แล้วว่าถ้าเกิดปันเลิกแต่งหญิงไปตั้งนานแล้วปันก็คงไม่ได้มาอยู่ตรงนี้
เออเฮ้ยฟังแล้วคือปันปันเป็นคนที่แบบ Aligned
อืม
เออ aligned แบบ
ค่ะ
ความต้องการเส้นทางอะไรเงี้ยทุกอย่างมันดูตรงอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เออมันดูไม่สับสนมีไหม
แต่มันก็ไม่ง่ายนะบางครั้งก็มีนะคะ
moment สับสนในชีวิตมีไหม เออว่าเลิกไหมอะไรเงี้ยมีปะ
โอ้อยากเลิกแต่งหญิงตั้งหลายรอบ
เออ
อืม
แล้วอะไรที่ทำให้เรา keep going อ่ะ
เราใช้เวลา เราใช้เวลาที่จะเยียวยากับมัน
อืม
เยียวยากับปัญหาแล้วดูจากภาพนอกว่าที่เราโกรธที่เราไม่อยากแต่งหญิงนะจริงๆมันเป็นเพราะว่าแขกเขาเมาแล้วแขกเขาด่าเรามันไม่ได้เกี่ยวกับเรานี่มันไม่ได้เกี่ยวกับการแต่งหญิงนี่
อืม อือหือ
มันเกี่ยวกับคนเมา
เออ
เราต้องดูในภาพใหญ่
แยกแยะแบบนั้น
เราต้องแยกแยะค่ะอืม
เฮ้ยเป็นคนที่ใช้ เหตุผลเยอะเนาะ
หวังว่า
ไหม
<laughs> พยายามค่ะอืม
เนาะ ก็คืออารมณ์ก็มีแต่ว่า
แน่นอน ควบคุมไม่ค่อยได้ด้วยส่วนมากค่ะ
แต่ใช้เหตุผลกำกับ
พยายาม
เออก็เลยเป็นปันปันที่แบบปอนดูปันปันไปรายการของ loukgolf
ค่ะ
แล้วปอนก็นั่งดูแล้วปอนก็แบบทำไม strong อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ดูมีจุดยืนที่มั่นคงแล้วก็ชัดเจนแล้วก็อย่างที่บอกรู้สึกแบบเอ้า
ค่ะ
มีองค์ว่ะ
อืม
เหมือนโอปราเคยพูดว่า I come as one but I'm here as 2,000 people อ่ะคือมันเหมือนแบบเอ้าเหมือนมีพวกมาด้วยอ่ะ
อืม เลิศ ปั่นว่าโอปราน่าจะมีมากกว่า
เออ
2,000 นะคะ
เนาะเนาะ
โอปราน่าจะมีเป็นล้าน
เออคือนางอ่ะบอกว่าชีวิตนางเวลาที่นางไปไหนนางต้องเข้าไปดีลเรื่องรายการของนางที่ห้องที่เต็มไปด้วยผู้ชายขาวอ่ะ
อืม
เออ white old man เนี่ยนางบอกว่านางเดินเข้าไปเนี่ยนางจะ visualize เลยว่ามาอีก 2,500
อืม
ที่ตามนางมาแล้วคนที่ตามนางมาเนี่ยคือ บรรพบุรุษ ที่ต่อสู้มาคือแบบ
อืม เลิศ
แค่ฟังก็มีพลังแล้วอ่ะ
จริงจริงเลิศมันเป็น
เออ
self empowerment มากๆ
เนาะ
ใช่ครับ
เออปีนี้เป็นปีที่หลายคนพูดคำเนี้ย
อืม
empowering
อืม
มันปัน คิดว่า
It starts with you.
โอเค
อืม
ขยายได้ไหม
It starts with you. Self empowerment. You cannot empower other people if you yourself is not empowered.
อืม ไม่ใช่แบบ ว่าไปหาไอดอลเพื่อจะมา empower ตัวเอง
มันเป็นส่วนหนึ่ง
อืม
ที่จะหาคนอื่นมา empower ได้แต่ว่า it comes from within.
เออ
It really comes from within.
เขาถึงเรียกว่ากำลังใจเพราะมันกำลังใจมันคือกำลังใจของเรานี่แหละ
กำลังใจ มาจากข้างในเนาะ
เออ
ใช่ถูกต้องเลย
focus
on you
on you แล้วก็ focus on the positive เนาะ
ครับผม yeah you จะได้มีพลัง
ต่าง
มีกำลังใจ
มา ก love you ปันปันวันหลังเจอกันอีกนะ
<laughs> ได้เลยครับขอบคุณมากๆนะครับคุยมันมากยังไงอย่าลืมอย่ามาดูเอ้ยอย่ามาดู
ของค่ะ
<laughs>
<laughs> อย่าลืมมาดู
อย่าลืมมาดู อย่าลืมมาดู Drag Race Thailand Season 2 บน Line TV ด้วยนะครับทุกวันศุกร์2ทุ่มซีซั่นนี้สนุกมากเลยเพราะฉะนั้นลองมาดู Drag Queen ของไทยสู้กันบนรันเวย์นะคะเย้ I never cared what people think,
อือหือ
so I don't really listen to what people stereotype of me because a lot of people
Yeah.